ก็ขอกราบสวัสดีชาว Delta Force ทุกคนด้วยนะฮะ
No second guessing.
อยู่กับเรา อีกเช่นเคย อันนี้ลงมาแล้ว ว่าจะไปหาของหรือกล่องปืนข้างบนนะครับ จริงๆที่ตรงนี้มีกล่องปืนอยู่2ที่หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่สำหรับมือใหม่ยังไม่รู้นะครับ นี่กล่องปืนครับ เราสามารถมาหาได้นะเอาปืน หยิบปืนแล้วก็ออกไปแล้วก็ไปแต่งของเข้ามาสู้ใหม่ มันจะมีกล่องอันนี้ด้วยเนี่ยกล่องปืน2กล่องนะ อันนี้เป็นปืน AH12 นะปืนที่ผมใช้อยู่เดี๋ยวผมจะเอาออกไปด้วยเพราะผมยังไม่ปลดล็อกมัน ถ้าเราปลดล็อกเราก็จะสามารถเอาไปเล่นอีกด่านหนึ่งได้นะด่านอะไรนะผมไม่รู้ลืม ส่วนมากผมเล่นแต่ด่านนี้แหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอวิ่งฟาร์มก่อนนะครับทุกคนขอฟาร์มแบบชิวๆ น่าจะไม่มีคนนะกำลังเริ่มเกมลง น่าจะมีบอท ประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยแหละเดี๋ยวก็เริ่มมีคนแล้วล่ะ ว่าเขาก็วิ่งฟาร์มกันเนาะ บอทหรือคนวะบอทครับ วิ่งหนีด้วย โดนไป1เม็ด อันนี้ปืนนี้แต่งเต็มนะ แต่งไป 800,000 โคตรแพงอะ แต่งแบบหรูๆครับแบบยิงนิ่งๆอ่ะ 890,000 หรือเปล่าผมจะไม่ผิดนะปืนกระบอกนี้แต่งมา 890,000 นะ จริงๆผมไม่น่าใส่ไฟฉายมาหรอกปืนเนี้ย มันเปลืองมากเลยใส่แค่เลเซอร์มาตัวเดียวก็พอละ เลเซอร์แล้วก็ที่จับนิดนึง แต่ว่าเปลืองมากเลยใส่ผมคิดผิดมากแต่ไม่เป็นไรครับแต่งมาแล้วใส่มาแล้วก็โอเค ไฟฉายมันก็มีส่วนที่ช่วยนะเวลาจังหวะเราเข้าบวกเข้าไฟอย่างเงี้ยจังหวะแคบๆเราเปิดไฟใส่หน้ายิงเงี้ยเขาก็จะเหลี่ยมตา เรียกว่าอะไรนะ แสงมันแยงตาทุกคน เหมือนไฟฉายแบบส่องหน้าเรามันก็แสงงั้นนะ อันนี้น่าจะคนหรือบอท บอทหรือคน ขอโดนไม่แน่ใจโอเคบอทครับ คนน่าจะยังไม่มานะ ยิงไปก่อน อะไรเนี่ยเคาะไป3-4 เม็ดไม่ตาย กระสุนโคตรกาก หนึ่งหัว ดันมาละ บอทวิ่งกลับมาที่เดิมมันเห็นเราโอเคตาย ขอเคลียร์บอทไปพังนะครับรอคน แล้วก็ฟาร์มของไปด้วย ผมคิดว่า ไม่น่ามีคนมาเอ้ยเสียงปืน พูดยังไม่ขาดคำเลยมากันแล้ว เพื่อนน่าจะยิงบวกไปแล้วนะ อันนี้บอท โดนเปิด ประมาณ2เม็ดล่วง เข้าตัว damage 50เข้าหัว damage ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ รู้เหมือนกัน เอ้ยคนเอ้ยนี่ไงเสียงปืนเราได้ยิน โอ้โหยิงโดนไปแค่2เม็ดเองไม่ตาย ปืนยังดีดอ่ะผมเต่งที่จับมาผิดอ่ะ เสียดายมากเดี๋ยว ตามไปก่อน
Enemy located.
เพื่อนอ้อมแล้วเพื่อนดักแล้ว เรียบร้อยนี่ เพื่อนเคลียร์แล้วโอเคเพื่อนยิงตายแล้ว หมดตี้ครับเพื่อนเก็บคนเดียว3ตัว จังหวะนี้เราก็มารูทของกับเพื่อนสิครับรออะไรอ่ะ แบบหวานๆเลยทุกคน โอ้โหกระเป๋า เพื่อนยกไปทั้งกระเป๋าเลยอ่ะ เพื่อนน่าจะไปคัดทีหลังเพื่อนก็กระเป๋า40ช่องปะ น่าจะใช่ครับ อันนั้นอีกศพหนึ่งเพื่อนเอากล่องนั้นเรากล่องนี้นะ เราขอแย่งของหน่อยละกันขอรูทของหน่อย เอ้ย scope สีม่วงราคาเท่าไหร่วะ 70,000 ครับราคา 70,000 ทุกคน เดี๋ยวรูทก่อน ขอรูทก่อนขอรูทก่อน เอาของฟ้าก็ของม่วงก็น่าจะโอเคนะ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรนี่ลิปสติกแท่งหนึ่ง จับยัดไป เอากระเป๋า ไม่น่ามีของอะไรอีกวะ กับเพื่อนสิ อันนี้มีอะไรบ้างอะ เอ้ย AB5 ว่าไปของม่วงด้วย โอ้โหของแต่งเต็มอ่ะทุกคน โอ้โหเพื่อนขอรูทหน่อยนะ <laughs> อันนี้ก็กระเป๋าเพื่อนอ๋อกระเป๋าเพื่อนเป็นกระเป๋า24ช่อง เรารู้ว่ากระเป๋า40ช่อง ขอแยกของก่อน จัดเรียงของใหม่ก่อน จะได้ประหยัดช่องในการ เก็บของนะ เอารูทไม่ไปวะโอเค อันนี้ เอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยใครยิง ใจเย็นพวก หลบแป๊บ เพื่อนถึงก็ต้องวิ่งหลบเหมือนกันนะ คนหรือบอทวะเนี่ยอยู่ข้างๆด้วยเมื่อกี้ ตัวเดียวครับตรงนี้ ว่ายังไง จะเข้ามาชาร์จหรือเปล่า หรือยังไงหรือบอท เอาดีเปิดไฟฉายรอแล้วไม่เข้าว่ะ เพื่อนโยนระเบิดควันไป ไอ้แฟดโดนว่ะ โอ้บอท เรานึกว่าคน บอทครับทุกคน บอกโอ้โหเพื่อนกระโดดบังกระสุน เกินไปเพื่อน ของเต็มเลยไม่ได้2ศพรูทเอากับเพื่อนคนละครึ่ง จริงๆแบ่งกันก็ได้นะว่าได้ 880,000 ครับ คุ้มอยู่ ขอจัดของเรียงดีๆก่อนทุกคน จะได้มีพื้นที่เยอะๆในการใช้สอย โอ้ยเกาะแหว่งไปนิดนึง สงสัยโดนบอทยิง เดี๋ยวต้อง อันนี้เก็บไม่ได้ อันนี้ผมจะจัดมัน เก็บไม่ได้ เรียงมันเข้าที่เข้าทางก่อนครับ อันนี้เป็นกระสุนม่วงเหรอกระสุน4ป่ะ โอเคได้อยู่ 800,000 ก็ยังโอเคนะ กำลังพอดี เดี๋ยวรอจังหวะออกก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนครับ เพื่อนเราแยกของก่อน ที่จริงปอเราก็ยังเหลืออีกเยอะนะเราเอาของเพิ่มอีกก็ได้ เดี๋ยวจัดก่อน ยังเหลืออีกนิดนึง โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ดูฉาก ที่เราอันนี้นะเพื่อนน่าจะอิ่มอ่ะ อิ่มเต็มอ่ะ น่าจะฟูจัดได้2ศพ สุดๆได้ทั้งกระเป๋าได้ทั้งอะไรด้วยแต่ขอแวะฟาร์มตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็มีเซฟว่ะ ไม่เอาไปก็สวยสิ ของฟ้า1ชิ้น มีอะไรบ้างอันนี้ก็ของ เขียว ราคา1,000 2,000 2-3,000 ราคาไม่อันนี้มาก นี่คีย์การ์ดสีฟ้าเราไม่มี ไม่เคยมาเปิดเลยนะเอาไม่เคยซื้อคีย์การ์ดฟ้ามาเปิดตรงนี้เลยนะ เฮ้ยเพื่อน mark อะไรอะ เฮ้ย เพื่อนไม่เอาเหรอ ตรวจสอบหน่อยวะนะ เพื่อนไม่เอาเหรอเฮ้ยของทองนะเว้ย SSD อ่ะแล้วก็วิ่งหนี ไม่เอาหรอ ราคาเท่าไหร่ 72,000โอ้ถุงปูนด้วยว่ะ เอาต้องเอาไป เหลืออีก10 นาทีครับ เราต้องออกให้ได้ เดี๋ยวขอเรียงก่อน เราจะเอาถุงปูนไปด้วยถุงปูน 40,000 45,000ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ยาเพื่อนนี่หว่า ขอจัดของก่อน เลื่อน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 ขึ้นไปก่อน เราจะเอาถุงปูน อันนี้ได้ละช่อง เป็นเท่าไหร่อ่ะ ล้านหนึ่งอะใช่ไหมโอ้เราคิดว่าเราจะออก800,000ซะแล้ว เพื่อนใจดีจัดๆเลยให้ของทองเราชิ้นหนึ่ง ออกเป็นล้านครับเกมนี้ทุกคน โอ้โห ขอออกเลยแล้วกัน โอเค ออกกับเพื่อนแล้ว ก็โอเคครับ เกมนี้เราก็น่าจะออกเป็นล้านนะ แบบอิ่มอิ่มเลยอ่ะ คุ้มครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ชาว Delta Force ทุกคน บ๊ายบาย